สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ <coughs> เมื่อเช้าไปขุดมันนะคะ อันนี้เป็นมัน5นาที สายน้ำผึ้งนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็จะปอกนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งไปให้เพื่อน พอเยอะจัดเดี๋ยวกินไม่ไหวนะคะ เอาไว้นานไม่ได้นะคะ มันพวกนี้ เอาออกขุดแล้วถ้าตัดหัวแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ทำกิน 2-3 วันข้างในนี่จะดำนะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้ดำหรือเปล่านะคะ แต่รุ่นแรกที่เป็นมัน5นาทีธรรมดานะคะ อันนั้นคือดำนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมพันธุ์ที่ว่าสูญไป อันนั้นอยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่ดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกันนะคะ โอ้ยจะปอกยากไหมเนี่ย เราจะตัดเป็นท่อนๆนะคะ อันนี้ก็โอ้โห ถ้าตัดไปก็จะเสียเนาะ เอาเลยมาเลย ก็คือตัดเป็นท่อนๆ มีดเล็กไปหน่อยเนาะ นี่ เนื้อสวยจังเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเนียบเลย น่าจะอร่อยเนาะ อันนี้ยังไม่เคยกินนะคะ ที่กินครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู ก็คือ เป็นมัน5นาทีธรรมดานะคะ นี่ เนื้อสวยมากเลยนะคะ ยังไม่มีเส้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยว ตัดเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนใหญ่ๆ แล้วก็ปอกให้เสร็จล้างให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ขับรถเอาไปให้เพื่อนนะคะ ให้เขาไปทำเอาเอง เพราะว่า บ้านเขา ชอบกินนึ่ง เขาไม่ชอบเชื่อมนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมนี่ชอบเชื่อม ชอบเชื่อมกับชอบปิ้งนะคะ นี่สวยไหมคะ เนื้อนวลสวยมากเลยนะคะ นี่คือพันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะ จะไม่ปอกให้เขาไปก็เดี๋ยวเขาไม่มีเวลาทำนะคะ เพราะว่า เขา เป็นช่างเขียน ศาลพระภูมินะคะ คือเป็นช่างแต่งสีเขียนสีนะคะ ให้เขาไปนึ่งเอากิน นี่ อันนี้ถึงจะเล็กแต่ก็เนื้อสวยนะคะ ถ้าเป็นมันกำลังพอดีนะคะ ก็จะปอกง่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะกดแบบนี้นะคะ แล้วก็ งัดเปลือกออก บางคนปอกไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดินกระเด็นเข้ามาในเปลือกล้างไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ลงแช่น้ำ ล้างให้สะอาดนะคะ ปอกง่ายนะคะ ถ้ามันเรากำลังพอดีนะคะ ไม่แก่ไปหรือว่าไม่อ่อนเกินไปนะคะนี่ค่ะ จะลอกง่ายมากนะคะ <coughs> เพราะบางคน ไปซื้อจากตลาดมา แต่ทำไม่เป็นนะคะ คือ ก็อย่าทดลองนะคะนี่ค่ะ จะปอกลอกง่ายแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้บาลางพยอมก็ ปอกหมดเลยนะคะ ก็ประมาณ6 กิโลนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเชื่อม ไว้กินบ้างแล้วก็เดี๋ยว ขับรถปรื๊ดไปให้เพื่อน เพราะช่วงนี้ กำลังทำงานนะคะ ทำงาน เขียนลายนะคะ เขียนลายเขียน ศาลพระภูมินี่ค่ะ อันนี้ที่เรา ปอกแล้วเราก็จะแช่น้ำเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เขามียาง แต่อันนี้บ้างพยองก็ล้างมา2 รอบแล้วนะคะ ให้ยางเขาไม่มีติดกับเปลือกนะคะ นี่ค่ะ เนื้อจะสวยท่อนจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ แยกเอาไว้ เชื่อม แล้วก็ แบ่งไปให้เพื่อนนะคะ นี่ ป้าลางพยอมชอบกินท่อนเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะซึมแทรกเข้าไปในเนื้อมันดีมากนะคะ บางคนเขาก็เชื่อมที่ว่า ไม่ให้หวานมากนะคะ แต่ถ้าไม่หวานมากอยู่ค้างวัน ก็ จะบูดนะคะ หรือไม่ถ้าไม่บูดเราใส่ตู้เย็นไว้ ก็กิน บาลางพยอมจะกินของที่ทำไม่ค้างคืนนะคะ พอถ้าทำกินของค้างคืนส่วนมากก็จะ ท้องเสียนะคะ นี่ เนื้อในน่ากินไหมคะ ปิ้งก็อร่อยนะคะ มันสำปะหลังปิ้งราดด้วยกะทินะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ ได้1 กระมังเต็มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก ตอนนี้ก็รอน้ำในหม้อเดือดนะคะ เมื่อหม้อเดือดแล้วเดี๋ยวเราเอามันนี่ลงนะคะ ต้มสักประมาณ <coughs> 5 นาทีนะคะ แล้วเราก็ เทน้ำออก แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลนี่เราจะค่อยๆใส่เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำตาล ละลายหมดเราก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ น้ำตาลเขาจะได้ไม่เป็นเกล็ดนะคะ วันนี้ก็ คงจะบอกแค่นี้นะคะสำหรับวิธีการทำ ก็ทุกคนก็คงจะรู้นะคะ เชื่อมมันเชื่อม กล้วย <coughs> เชื่อมของเชื่อมก็ใช้วิธีเดียวกันหมดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ